ครับในโอกาสนี้เพื่อเป็นเกียรติและอนุสรณ์กับผมขอเรียนเชิญอาจารย์สาสุรสีห์ ผาธรรม ผู้กำกับตุ๊กตาทองพระราชทานปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า จากเรื่องผู้แทนนอกสภา และผู้กำกับภาพยนตร์ครูบ้านนอก ภาพยนตร์มรดกแห่งชาติ ได้อ่านบทกวีอาลัยฟ้าคำรณทวีชัย ขอเรียนเชิญด้วยความเคารพครับ
บทกวีส่งสการ ศุภชัยการนุนฟ้าคำรณทวีชัย ใบเรียนมัธยม โรงเรียนสมเด็จ เขาคือเพชรนักฟุตบอลกระชอนชื่อ วัยหนุ่มเป็นนักมวยหล่อเก่งยอดฝีมือ นามระบือฟ้าคำรณทวีชัย เก่งกาจอาจหาญงานการเมือง ยุคฟูเฟื่องด็อกเตอร์ประสิทธิ์ณรงค์เดช เป็นเลขารัฐมนตรีทำงานระดับประเทศ จึงเป็นเหตุให้ได้มาสร้างภาพยนตร์ พรรคกิจสังคมให้สร้างหนังผู้แทนนอกสภา ออสฟ้าคำรณรับงาน อำนวยการผลิต เขาฉลาดปราดเปรื่องเรื่องความคิด กล้าผลิตหนังใหญ่ใช้งบน้อยน่าอัศจรรย์ ชีวิตผกผันหันมาเป็นโปรโมเตอร์ สร้างเซอร์ไพรส์ได้รางวัลขั้นยอดเยี่ยม ปั้นนักมวยนักร้องหมอลำ ยากจะหาใครเทียม ใช้หลักเหลี่ยมก่อสร้างหนังสือพิมพ์ เป็นเจ้าของบก อบต.ก้าวหน้า เขาเป็นนักเจรจาหว่านล้อม กล่อมลิงหลับ ได้ฉายาฟ้าล้าง ทั้งวงการยอมรับ คุณูปการคณานับ รับเป็นปากเสียงประชาชน อีกหนึ่งฉายาที่ญาติมิตรรู้แน่ๆ เขาคือหัวหน้าแค่ จระเข้สำนักใหญ่ ประสิทธิ์ประสาทวิชาแค่ขจรกระจาย ความยิ่งใหญ่ในระดับเจ้าของฟาร์ม เป็นคนจิตใจกว้างไม่หวงอยู่ไม่หวงกิน บ้านหลังน้อยยินดีต้อนรับญาติมิตรอาศัย ได้เงินมาแจกดะลูกน้องทุกคนไป ไม่เคยหวงไม่สะสมไม่เก็บกรรม ฟ้าวันนี้แม้ไม่มีเสียงคำรน เพราะสู้ชนมาถึงซึ่งสังขาร เหลือเพียงชื่อและความดีให้จดจาน ส่งวิญญาณฟ้าคำรณ สู่สุคติเทิน
ครับเป็นบทกวีก่อนอะไรฟ้าคำรณทวีชัย จากท่านอาจารย์สุรสีห์ ผาธรรมนะครับ